ความรักเราแน่แท้จริงก็แต่ในฝัน คืนคลันคืนคมสมสาร ทนอยู่ทั้งดวงชี มีแต่ทุกข์ทรมานร้าวรานจากนี้จนตาย ความรักเราแน่ แท้จริงก็แต่ในฝัน คืนคลันคืนคมสมสาร ทนอยู่ทั้งดวงชี มีแต่
สวัสดีครับ
ทุกข์ทรมานร้าวรานจากนี้จนตาย
สวัสดีครับ ผมไม่คิดว่าจะได้พบคุณที่นี่ ยินดีที่ได้พบคุณอีก เขาแสดงดีจนผมเกือบตาฝาด ไม่น่าล่ะ ผมดูเหมือนคุณจะเดินเข้าไปหา
ยอดเลย สวยมาก
เยี่ยมจริงๆเลย ยอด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 
อืม เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
อะไรอะอะไรอะตีกัน
อะไรที่น้อย
โอ้ยพวกมึงแสดงอย่างนี้ได้ยังไง พวกมึงดูถูกกู ทำลายน้ำใจกูมากเกินไปแล้ว คนอย่างอีน้อยก็มีหัวใจโว้ยน้อยรู้ว่ากูถูกแย่งผัว ยังเล่นหลอกโอ้ พวกมึงออกมาสิ ไม่อย่างนั้นกูจะพังร้านมึงให้หมด ใช่กูเอง เจ็บช้ำคราวก่อนราวร้อนจนสุดจะทน กี่คนที่ทิ้งเราไป ไอ้พวกบ้า กูจะแทงมึง ถ้ามึงเห็นดีด้วยนะอีเถือง กูก็ตกลง เพื่ออนาคตที่ดีของติ๊ก กูทนได้ มึงจะเห็นกูแล้วกินยากินเหล้า กินคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย ทำไมถึงต้องเป็นกูด้วยเถือง อยากตายกูอยากตาย กูมีชีวิตอยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ ชีวิตกูหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกูจะอยู่ต่อไปทำไม
พี่น้อยเอาไปใช้นะ
อย่าซื้อกระเทยจนๆอย่างอีหน่อยด้วยเงินเก็บไว้แล้วไปซะ อย่ามาที่นี่อีก ไป ไปโอ้ย เงินมึงซื้อกูไม่ได้หรอก อย่าให้กูเห็นหน้ามึงงี้ ทำไมกูจึงไม่ตายอีเถือนกูยัง